ดาราออกกล้อง ดาราออกกล้อง หลบแล้ว หลบแล้ว หลบโรงเรียนแล้ว เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม อ๋อ เดินไหวแล้วน้องแป้ง เออ ว่าได้กินก็เดินไหวแล้ว ไปไหวแล้ว เดินน้องน้ำตาล มาเร็ว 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 ออกกล้อง ออกกล้อง ลง YouTube ลง YouTube เร็ว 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 ทำหน้าสวยๆ หน่อย รีบเดินมา รีบเดินมา โอ้ หนูว่าออกกล้อง หนูวิ่งพักเดียวแล้ว พี่กวางเดินไม่ไหวแล้ว โบกมือ โบกมือ จุ๊บ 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 ออกกล้อง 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 มาเร็ว มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ เดินมาใกล้ๆ โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
โอเคเหรอ หมวยลดไปหลายโลแน่เลย ตายแล้ว ลูกเสือพากระเป๋ามาเรียนหนังสือด้วย เฮ้ย น้ำท่วม อ๋อ น้ำท่วม พี่บีม สงสัยเล่นน้ำเละแล้วแน่เลย อะไรเกือกเปียกอยู่อัน โอ้ย ไหวไหม ยิ้มหน่อย อี จุ๊บจุ๊บ ทำตาล้อกัน ทำตาล้อ ทำตาแอ๊บแบ๊วอีก แบ๊วไม่ไหวแล้วครู ไปแล้วน้องเขตถึงแล้วหนู เดินเป็นแถวนะจ๊ะ เดินเป็นแถว ชิดขวา ชิดขวา
เดินทางขวา
ชิดขวา ชิดขวา อย่าเดินสองทาง เดี๋ยวรถมาลำบาก เดินทางเดียว เดินทางเดียว เดินทางเดียวครับ เฉลิมมงคล เดินทางเดียว มันใช่เล่นงานเด็กไหม บีเอ็ม บีเอ็ม ฮะ สวัสดี เดี๋ยวออกมาพร้อมๆ กันเพ ถึงใส่เดินห่างกันจังอ่ะ 3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยสว่าออกมาพร้อมกันนี่
ไปเดิน รถเร็ว
เดินเป็นทาลูกเสืออีที่ไหนนังยาตื้อหมายพลองดีมันเอาไปเต็มร้อยอ่ะนั่น
ไม่บักโลโก้
บักเอาไปทำไรไม่เอาเน้นเลยเด็กอีสานไม่เอาเน้น
อะไรกูไม่เอาเนี่ย
เด็กอุดรไม่เอาเน้นเลย เด็กอุดรไม่เอาเน้นเลย
เดี๋ยวลมลงได้นักเรืองกระติ้มพุ่งกว่านั้นเล็ก
คอยเอาลบไปก็ได้แต่เดี๋ยวคอยเอาลบไปมวก โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ดีมาก โบกมือหน่อยไหวไหวสู้สู้ไหวไหวสู้สู้ โบกมือหน่อยทำท่าหล่อทำท่าสวย
กูได้ยินตบมือกันเนี่ย
โอ้นี่น่าสงสัยกินไปหลายจาน <laughs> น้องปังเหมือนคนใกล้เม็ดมา ปีกุ้งกินมันเผือก็ไม่อ้วนสักที น้ำเม็ดละไม้ ไหวไหมอ่ะปุ๊บปี๊บ เอาอีแป๊มไปเลยแต่เลียวพ่อชอบอยากไหม
ไม่ก็ยากอะไรไม่บอกกูกำลังคิดอะ
จริงอ่ะ หัวลาน อะไรอะทา <laughs> ไหลกับสมชัย น้ำเม็ดตองหรือไม่ สมชัยมีเหลืองอะไรจะฟองเลยไหม <laughs> ไม่เอ้ยบ้านนั้นเอาตาเติบจัง ทำไร อะ มวกเป็นอะไร ไข่ตุ๊ด ไข่ตุ๊ดน้ำไม่เล่งแล้วน้ำบูดไม่แล้ว
กูดับแล้วมายักกูดับ
อ๋อกลึงทอนแล้ว ไรกับ โถโถโถน่าสงสารน่าสงสาร <laughs> โอ้ยกลับไปถึงพอกหน้ากันไล่ยอกลาว <laughs> ก็ไอ้ครีมไม่ต้องพอกก็มันพอกันปือกันเหมือนเดิม <laughs>
ใส่จุดไฟไปนั่นเลย
ฮะ ใส่กระเป๋าตู้กันเลยค่ะคนรวย เปล่าใครอ่ะอ๋อเปล่าผีสาว เปล่าผีสาวไอ้น้องสาวถือเอาไม้กูเหมือนพอดนี่มา เดี๋ยวกูเหมือนพอดเอาไปให้ที่บ้าน เอาไปให้โรงเรียนคอยไปเอาที่โรงเรียน
ไปก้าเลย
เปล่าผีสาวน้องสาวถือ น้องแตงโมกระเป๋าไปไหนล่ะคะ
กูเอ็กยังกูเอ็กยังไอ้ลังกา มาแกได้กูแล้วกัน
วิดีโอค่ะ ล้อมาดักรอบกันก็ได้บุ๋ม <laughs> เอาล้อมาดักรอบกันเร็ว
ลุงลิง
บาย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 
ลุงลิงเอาลูกแก้วมากินมั้งอาจารย์ลุงลิง
คนละบ้านกันนี่ อ๋อ ถ้าบอกไอ้เอ็มโดเอ็มอยู่บ้านเดียวบ้านนั่นบ้านเจ้าเตงเอ็ม อะไรครับ อ๋ออะไร
มันมึนวะ
มันว่าเอา sit down please
ดาวเบียร์
sit down please
ของลูกของ
Sit down please
เช็คของเช็คของ กูเราเดินโต๊ะก่อนได้ไหม
ฮะ นั่งเอานั่งนั่งก่อน
เอ้ยนั่งก่อน
ไม่เปลือยนูก็เดินไว้ตัวเองให้มานั่ง เอาไปกันนั่น
ไอ้ลูกแก
ใครไม่ไว้ก็ล่อไม่เพลินไม่ต้องไปเป็นหมูก็ได้ไว้ไหมอ่ะปอป้อ
เห็นรวยป้อแล้วกู
เออ ล่อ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 เป็นหมูล่อเป็นหมู นูเมย์เอ้ยหมูนู <laughs> แบงค์ครับตามอะไรครับ เดี๋ยวลาเบียร์อยู่เออ
เดินยาจัง ทำเดินงูเลย เดินไปเรียนนะ
อันไหนป่องนึงอะนายมันตา ยังอยู่สองสามป่องนะ
ลาไปเล่นเต็มหลักวัด
พร้อมใส่ครัวนายไปเลยก็ได้ เอาเร็วเอาขวดน้ำเด็กคุณครู แม่เอ้ยสงสาร เอ้ยเลยผาดซาดกันตั้งแต่ละคน
ดาว
เวียนหัวมาสิดาวพลีดใครเวียนหัวมาสิดาวพลีดก่อน
แม่ใครเป็น
นำมาตั้งกลุ่มเลย
เอาไปน้อง